สวัสดีครับ เจอกับช่องสายเปเล่ครับ นี่หาเลาะจะไปสอนปูครับ หามาเก็บวัตถุดิบเท่ากัน นี่ อื้อหือ มะขามน้อย มะขามน้อย ฮะ เออ เฮ็ดจั่งซั่นละ ขามใส่ปูครับ หอมหินๆ แหล้ว ให้บักแข้งหน่อยพร้อม แม่น เนี่ย ขามน้อยแซ่บๆ กับอีปู มันๆ กรึบๆ เดี๋ยวไปสอนอีกกัน เอาหน่วยเล็กๆ ครับ ขามดกครับ ดกเกิน เนี่ย เนี่ย ดกคัก โอ้ โอ้ย สูงพอกระเทือน ฮะ นี่ครับ ถ่ายเบิ่งตอนตำเนาะ ไปสอนกุ้ง โอ้ สอนกะปูอีกอยู่ ครับ โอ้ หนองเก่าหนองเดิมครับ มีตัวบ่เนาะ เนาะ เดี๋ยวรอสอนมันกันครับ น้ำก็เยอะเนาะ โอ้ กบ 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 ได้กบ ได้กบ หวานแฮมเถอะ ได้กบ พี่น้อง โอ้โห ที่บ้านได้กบ นี่ครับ หมุนบัด บรรยากาศ กวาดเรียบเลย โอ้ เหงื่อเต็มตัวเลย ตามหมานครับ ที่บ้านได้กบ ปูได้หลายเติบครับ อ่ะ จะไปตำใส่กับขามครับ ลองมึงอ่ะ กินในๆ กับเป็นยา ได้หลายก็พอแซ่บ แต่ว่ากินหลายๆ เป็นยาระบายครับ เอาไป ตำขามจะแซ่บใส่ปูน้อยเนาะ ยำแตกโป๊ะโป๊ะ กบให้คุณแม่ไหมกัน นี่ ปูเฮาก็ได้บักหลายครับ ตำสดๆ เลย ปูครับ เอ้อ ขามหน่อยใส่ปูเนาะ แซ่บๆ เลย แกกยำป๊บๆ เลยครับ มา เริ่มตำเลยครับ ขามพริกลงก่อน นี่พริกสดๆ จากสวนเลย โอ้ ฮ้อน เอ้า โอ้ บอกเลยมีแต่เหงื่อครับมื้อนี้ แข้งคือขาดบ่ได้ครับ แข้ง นี่พริกลง อ่ะ มา โอ้ ให้กินฮอดเนาะ ขาม หักลงไป เยอะๆ เลยครับมื้อนี้ เต็มโคกอันเนี้ยโลด บ่ต้องไปทางไหนดอกมื้อนี้ ออกน้ำเลย เขาต้องตำให้ละเอียดเลย ยิบเลย มา อ๋อ ใส่เรื่อยๆ ครับ หักใส่เรื่อยๆ โอ้ แต่แซ่บอยู่ นะครับ มา ตำให้ละเอียดเลยครับ แข้งลง ตำพอปลุกๆครับ เอาหน่อยแตกๆครับ มันแตกจังเลย ว้าว มา เริ่มปรุงกันเลยครับ ปลาร้าลง ใส่ลงไป ปลา นะครับ ขาดบ่ได้เลย กุ้งครับ โอ้ กุ้งว่าซั่น ปู ลงไปเลย นะครับ เดี๋ยวกำใส่ทีหลังครับ คนๆ สุดยอดแล้ว คนๆ ก็พอครับ ต้องตำ เสียคุณภาพ นี่ ตำมันลงไป เสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับ มาเจอสองสายเปเล่ครับ อีกรอบเนาะ มื้อนี้กับปูครับ ปูน้อยกับตำมะขามครับ เข้ากันเพราะปานยัง มีผักก็มี ผักเกษตรครับ อ่อนๆ อันแก่ก็มี อ่อนก็มี แข้ง นะ คำแรกแหกมันครับตัวเอฟ ตัวคำใหญ่ๆเลย มา งัด สุดเท่านั้น แข้งตามเข้าไป นี่ไง นี่ไง เอาช้อนมาเปียกเบิด เลยครับเด้อ ตำขามกันครับ นี่ กล้ามเอียบๆเลย เข้ากันเนาะบัดยัง คำใหญ่ๆเลย ครับ ตำขามใส่ปูน้อยนิดนึง ถ้าตำขาดเราแข้งบ่ได้ครับ ต้องมีจักหน่อย แข้ง แล้วคืนก็ได้ ครับผมได้เบิด ใส่ทั้งขาทั้งแข้งมันโลด หวานจ่วยเลย กินดูบ่ได้ครับเมนูมื้อนี้ สีงาม เข้ากันเป๊ะเลย ข้าวแกง คุยสดๆเลยครับ ปูเฮาล้างให้สะอาดเด้อปูเด้อ ต้องล้างให้สะอาดเลย โซดาอย่างดีครับ ทางมีโรคอะ พอได้ขายสักหน่อยยังดี จากหลายให้มันเหลือหน่อย คัก บักขามบอกเลย ชั่วโมงหนึ่ง มาแน่นอน หนีจากเฮียนบ่ได้ครับ ส้มปิ๊ดเลย นานๆ กินเทื่อครับ แนวเนี่ย ฆ่าเชื้อ มันจริงเลย ครับ ซื้อมะกอก ถ้าไปสอนกับมันล่ะ พี่ได้กบ กินอยู่บ่ดำ เผ็ดเจาะ เอา ครับ ปิดท้ายอะ มา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ครับ คำสุดท้ายสั่งลาแล้ว ไปแล้วครับ คลิปนี้แซ่บๆ กับตำปูมะขามน้อย สุดยอด ครับ แบบ